สวัสดีค่ะ จอยมาแล้วค่ะเสียงเจวเจวมาแต่ไกลเฮวันนี้โมทรูจอยไปแล้วค่ะทุกคนค่ะไปห้าปลาด้วยเหยื่อเดือนค่ะทุกคนเออไล่ไล่คนเรียกร้องกันมาจังหูจังหันเม็ดบอกพี่จอยต้นลองถุงเบ็ดเสียบเบ็ดกับเหยื่อเดือนเลยค่ะไม่รอชาค่ะฉันก็เลยไปขุดเดือนค่ะทุกคนค่ะแล้วรู้ไหมคะฉันไปขุดเดือนตรงไหนไปขุดที่โคกส้มโอพอจะเลยโมเตอร์นึงขุดแก่คนมาเกินพอฉันด่าแกแล้วแกวันละร่นร่นไม่พักไรนี่เนี่ยว่ายังอยู่ตัวเนี่ยนะดูกด่าไปแล้ว
แล้ว
ที่สำคัญนะคะโมเตอร์ค่ะตาตุกอกตุกใจก็กดหัวใจถ้าอยากดูตอนต่อไปก็กดติดตามค่ะวันนี้จอยบอกก่อนนะคะว่าจอยสัตว์เบ็ดเออไม่จ่ายแล้วโมเตอร์วางเบ็ดราวค่ะทุกคนค่ะนี่นะคะเป็นเบ็ดราววันนี้ไม่ตุ้งเบ็ดไม่สัตว์เบ็ดค่ะเออแต่ว่าอีไปราวเบ็ดด้วยการใช้เหยื่อเดือนหลังจากที่ว่าคุดตีโคกลมโอแล้วแล้วก็พอดาไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่ปลื้อค่ะค่อยเราได้เดือนมานี่พิกัดที่ว่าจะไปวางเบ็ดราวนะคะทุกคนค่ะมันก็คือคลองแถวบ้านของจอยนี่เลยทุกคนเออแต่วันนี้ฉันพายเรือค่ะทุกคนค่ะฉันพายเรือเป็นนะคะ
ตึง
<laughs> หลังจากนั้นทุกคนเออเรานำไส้เดือนมาเสียบกับเบ็ดให้เรียบร้อยแล้วนำไปวางตามลำคลองทุกคนเคยวางเบ็ดราวเคยเห็นเบ็ดราวไหมครับมันจะวางแบบเป็นแถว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 แบบนี้ค่ะหลังจากที่วางเบ็ดราวจนเสร็จแล้วไม่รอช้าค่ะทุกคนเออฉันเก็บผักบุ้งไปไว้ระคิดลาวเลยเพราะว่าตัวเช้าฉันเอาไว้แกงร่อมค่ะทุกคนเออ <laughs> จังอู้เม็ดแล้ววางเนียนปอกควนมันตกตึ้งคิดว่าผักบุ้งหยดเล่าเล่าเล่าคิดว่าหยดน่ากินปลื้อทุกคน
ได้เวลาไปเล่เบ็ดราวที่เราว่างไว้เมื่อวานแล้วค่ะไปลุ้นกันค่ะว่าวันนี้จอยได้ปลากี่ตัว
ไล่คนตกใจว่าเล็กเดียวจนเก็บปักบุงแล้วนี่ไรจนมาเล่เบ็ดเร็วละแล้วนี่วัวชาวอีกวันหนึ่งแล้วเลยโมเตอร์มันต้องมีการตัดต่อกันมั่งเลยคลิปแต่ว่าเอามาตั้งเป็นคิดว่าคืนนี้ตั้งคืนก็เล่ไม่จบหลังจากนั้นเราทยอยเล่เบ็ดทุกคนเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะทุกคนปลาไรปลาไรได้ปลาลาดค่ะทุกคนเออแล้วปลาลาดมันชอบจริงๆกับกินเหยื่อเดือนเราทยอยเล่เบ็ดราวไปเรื่อยๆบางอันก็ยังมีเหยื่ออยู่เลยยังมีเดือนอยู่เลยทุกคนเออแล้วจอยบอกเลยนะคะในคลองนี้ปลาโดจังหูจังงั้นเม็ดเลยทีนี้ปลาเล็กๆมันยับอยู่ข้างลิงทางเปไม่รู้ออกมาได้มาแล้วได้มาแล้วทุกคนได้แล้วแล้วปลาไรเอ้ยปลาไรปลาดุกโมเตอร์ไฮ ตายทั้งเป็นทั้งเพค่ะทุกคนค่ะการวางเบ็ดราวนะคะปลาส่วนใหญ่มันจะตายแต่ส่วนหมาค่ะทุกคนเนอะเพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำมันอยู่ลึกค่ะทุกคนนี่ได้มาแล้วละปลาลาดตอนนี้นะคะจอยทยอยเล่เบ็ดราวไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเนอะเพราะมันยาวจังหูจังงั้นนี่คิดว่ามันไล่ตาเกินได้มาแล้วทุกคนได้ปลาไรเอ่ยปลาไรคะลุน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 ปลาไรปลาดุกแล้วก็ตายเรียบร้อยเหมือนเดิมค่ะทุกคนเนอะตรงใช่ว่าได้ทำปลาราต่างเพศแล้วและวันนี้
ตึง
แม้ว่าวันนี้จะได้ปลาไล่ตัวแต่ปลาก็ตายไปไล่ตัวค่ะทุกคนเนอะได้ทำปลาราสรุปว่าไม่ได้ปลาเก้งเมนเลยเพราะว่าปลาตาย อย่ารอช้ากะทุกคนเออฉันก็ทยอยเก็บผักบุ้งเพราะว่าผักบุ้งมันน่าเก็บปลืออย่างหน่อยๆก็ตอนเดียวไปตึงเลี้ยงยอดร่มกินกับผักบุ้งเนี่ยทุกคนเออเลี้ยงยอดร่มแล้วใช้ผักบุ้งกันนั่นรู้จักไหมคะเลี้ยงยอดร่มก็คือยอดร่มข้ามใส่เคยใส่เกยนิดอุ้ยๆเพราะว่าน้ำเดือดเดือดแล้วเราก็ใส่ผักบุ้งใส่ยอดข้ามนั่นแหละค่ะเรียกว่าเลี้ยงยอดข้ามใส่ผักบุ้งแล้วร้อยจอยรับประกันเองเรื่องปลาวันนี้นะคะเอาไปทำปลาราคอยกินวันหลังๆค่ะทุกคนเออ